ก็ขอสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ในตอนนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้างเมื่อวานนะครับ เมื่อคืนนะครับ ฝนตกมานะครับ หลายๆพื้นที่ตกหนักเลยนะครับ มีลูกเห็บลงมาด้วย หลังคาก็เปิดเยอะเลยนะครับ สำหรับ แปลงของผมนะครับสวนของผมเมื่อวานเนี้ย ฝนไม่หนักนะครับ ฝนมาแบบ โปรยปลายไม่หนัก ก็ถือว่าธรรมดาวันนี้แดดอีกแล้วนะครับ ร้อนมากนะครับ ที่เห็นนะครับในตอนนี้นะครับ มันที่มันได้ฝนนิดหน่อยก็ถือว่าชุ่มชื้นแล้วนะครับ แปลงนี้นะครับปลูกมาได้20กว่าวันนะครับ25วันได้นะครับ ก็มีต้นที่กำลังเกิดก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่เกิดนะครับ มี เห็นนะครับ อยู่ด้านในเลยนะครับ ด้านล่างเลยนะครับ ก็มีนะครับที่ต้นที่กำลังเกิดแล้วก็ตายแล้วก็มีนะครับ แปลงนี้นะครับ ตายแล้วก็มี เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องฝนดีกว่านะครับ ในช่วงนี้นะครับ ถ้าหากจุดไหนนะครับ ฝนมันยังตกมาไม่หนัก ก็รีบใส่มันสำปะหลังเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหากฝนตกมาหนักๆเนี่ย ดินมันจะแน่นนะครับ แล้วก็คนที่ปลูกมันสำปะหลัง ไปแล้วนะครับ ฝนก็เหมือนปุ๋ยนั่นแหละครับ ตกมาใส่มันสำปะหลังตอนนี้ก็ กำลัง ขึ้นมาสวยงามแน่นอนนะครับ คนที่ปลูกรอฝนก็คงจะ ดีใจนะครับ เพราะว่าถ้าหากไม่มีฝนมาเลย มีโอกาสที่ต้นมันสำปะหลังของเราตายแน่นอนนะครับ สิ่งที่จะตามมากับฝนนะครับ สิ่งที่จะตามมากับฝน ก็คือ วัชพืชนะครับหญ้า ในส่วนของผมนะครับ ตอนนี้แปลงนี้ยังไม่เห็นวัชพืชก็จริง แต่ว่าอายุใกล้จะ1 เดือนแล้ว ฝนผ่านฝนมาก็3 รอบแล้ว ตอนนี้ผมก็คงจะต้องเริ่มแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็เริ่มสับหญ้าแล้วนะครับ ที่เห็นในแปลงนี้นะครับ การเกิดอยู่ที่ 80% ถึง 90% นะครับ ประมาณ 80-90% ได้นะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ถือว่าสวยดี แล้วก็เป็นดินที่ต้องบอกว่ามันเริ่มจืดแล้วนะครับ ยังไม่ได้ปรุงหน้าดินเลยนะครับ ปีหน้าอาจจะมีการปรับปรุงใหม่และหน้าดินในสวนนี้นะครับ ก็คือผมก็ต้องปลูกถี่ขึ้นกว่าเดิม สำหรับดินนะครับ ตามสภาพดินเรารู้นะครับ เรารู้ของเราเองนะครับ ว่าดินของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็พาทุกท่านมาดูนะครับ สิ่งที่มันสำปะหลังของเราต้องการนะครับ นอกจากปุ๋ยก็คือฝนนี่แหละครับ ฝนทำให้ดินแน่น หัวมันไม่สามารถจะ โตได้เพราะว่าดินมันแน่น แล้วก็วัชพืชก็ขึ้นคลุมได้ แต่ว่ามันสำปะหลังก็ต้องการฝนนะครับ ฝนก็เหมือนกับยูเรียนะครับ มี คอมเมนต์หนึ่งที่ บอกผมเข้ามานะครับในคลิปนะครับบอกว่า ฝนก็คือยูเรีย นะครับ ตามหลัก วิชาการนะครับผมก็คงต้องเชื่อเขานะครับเพราะว่า มันเป็นจริงด้วยนะครับพอฝนตกลงมาเนี่ยต่อให้เราใส่ปุ๋ยยังไงก็ไม่เหมือนกับ ได้น้ำฝนนะครับ หลายๆท่านลองสังเกตดูนะครับ ต่อให้ใส่ปุ๋ยยังไงก็ไม่เหมือนกับเราใส่ ไม่ใช่เหมือนกับเราได้น้ำฝนนะครับได้น้ำฝนมานี่แป๊บเดียวนะครับ โตเลยนะครับ ต้นมันสำปะหลังเนี่ย ถอดยอดออกมายาวเลยนะครับแป๊บเดียวนะครับ เป็นไปได้ก็อยากให้ตกอาทิตย์ละวัน จะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าตกหนักกว่านั้นก็ไม่ไหวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับหลายๆพื้นที่ ฝนตกดีหรือเปล่านะครับเมื่อวานนะครับ เมื่อคืนวันที่23 เมษายนนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับฝนตกดีหรือเปล่าหลายๆพื้นที่เจอปัญหาไหมนะครับ แถวบ้านผมมาแต่ลมฝนมานิดเดียวนะครับ แต่ก็ยังพอชื่นใจบ้างนะครับมันสำปะหลังที่โดนแดดเผานะครับ มีตายนะครับไม่ใช่ว่าไม่ตายนะครับ แปลงที่อยู่ด้านบนนะครับของผมนะครับ มีตายบ้างนะครับแปลงมันที่อยู่ด้านบนนะครับที่อายุ1 เดือนแล้วนะครับ ก็เจอแดดนะครับ เจอแดด ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะ กิ่งมันหักเพราะโดน ฝนหรือเปล่าไม่ใช่โดนลมหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่นะครับมันโดนแดดเผานะครับเริ่มตายนะครับก็มีบ้างนะครับ อาจจะไม่เยอะแต่ก็เป็นปัญหาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าคนที่ปลูกมันสำปะหลังเนี่ย รู้ดีอยู่แล้วว่าถ้าแดดมาหนักๆเนี่ยไม่ใช่แค่ต้นมันสำปะหลังคนนี่ก็จะตายเหมือนกันเนาะ โอเคครับ การพูดคุย เรื่องมันสำปะหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีอะไรก็มาทักมาคุยกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ